โอเคเว้ยทุกคนวันนี้ผมจะมาทรมานไอ้คิมไม่ให้มันเล่นเอาชีวิตรอดเว้ยทุกคนก็คือผมจะทรมานมันทุกอย่างทุกคนขัดขวางให้มันไม่ให้เล่นนะคลิปนี้จะเป็นไงก็ไปชมกันเลยดีกว่า
Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual.
อู้ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดใน
เฮ้ย
Minecraft เวอร์ชัน 1.19 นี่อาหารหิวหิวอ่ะไอ้เหี้ย
มา ว่า 1.19 โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องทรมานเดี๋ยวให้มันเอาอาหารกันแล้วกันแต่ผมจะเสกให้มันแบบ
ปึ๊บ โอ้ เกิดมาแล้วมาอะไรเนี่ยหมู่บ้านไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
เอฟเฟกต์กรีฟ SA
หิวข้าวเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
Minecraft Hunger ทุกคน Hunger
โต๊ะครับผมขอร้องนะโต๊ะครับ
255 1 ชึบ
โต๊ะครับไอ้เหี้ยหิวกว่าเดิมไม่ติดเหี้ยอะไรนั่น นะอะไรวะ
สถานะ search ได้ไหม search ได้ไหมค่ะ search ได้ไหม
เฮ้ย
นี่ทุกคนปุ๊บผมแปลงร่างเป็นมังกรนะทุกคนคลิปเนี้ย
โต๊ะครับโต๊ะครับ
นี่เดี๋ยวผมจะแบบ
เฮ้ย
เอ้ย
หมู่บ้านมึงจนไอ้เหี้ยหมู่บ้านมึงแม่งจนไอ้สัส
ชึบ ปุ๊บโอ้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้เชี่ยข้าวจะหมดแล้ว
นี่เขาจะหมดแล้วเดี๋ยวมันจะตัดข้าวนะทุกคนตัดข้าว
เฮ้ยเกินไปไหมอ่ะเออนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหายไปได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีอาหารได้ไงวะทุกคน
เฮ้ยยังรอดยังอยู่รอดเอ้ย
พับ เคลียร์มันเคลียร์มันเคลียร์มันทุกคนเคลียร์ เอฟึบ
ขอครับกูขอครับอาหารได้อาหารแล้วผ่ากูไม่ทันได้ทุบหรอก
ฮึบ
เฮ้ย หายไปกับหน้ากับตาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ฮึบ ฮึบ หือฮึบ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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ทุกคนเป็นเวอร์ชัน 1.19เว้ยมันจะมี Warden ไว้ทุกคนเดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวลูกออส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 
เฮ้ยกูจะตายเฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น ไอ้เหี้ยหมู่บ้านมีสิ่งวะเนี่ย
ลูกออสลูกออส เดี๋ยวนะผมจะรอทุกคนให้เดี๋ยวผมจะแกล้งไปสักพักนึงกันนะทุกคนแล้วผมจะเอา Warden ไปแกล้งมันไว้ทุกคนเชิบ
ทุบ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 
เดี๋ยวผมจะทรมานสัตว์เลี้ยงมันทุกคน
ฮึบ เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยปึ๊บ เฮ้ย ฮะ
อะไรวะ แล้วเมื่อไหร่สารในนี้มันจะหมดวะสารอะไรเนี่ย
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบนี่ทุกคนเลือกลูกออสลูกออสไอคิมชอบลูกออสทุกคน
อะไรอะ อะไรตัวอะไรวะ เฮ้ยเอาตายห่าหมดเลย
ทรมานลูกออส
อ๋อผิดธรรมชาติอ๋อ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
อะไรนี่มีมอดติดด้วยมอดแบบผิดธรรมชาติเนี่ย
มีคนอะไรตัวจริงอะไรตัวจริง
ทรมานสัตว์เกินโอ้ยเอ้ยกับข้าวเก็บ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 
อะไรตัวจริงอะไรตัวจริงทุกคนอะไรตัวจริงเฮ้ยมันเก็บกับข้าววะ
นี่ไงไม่ทันไง
เฮ้ยโอ้โห นี่ทุกคนผมจะรอดูนี่มันจะไปทำอะไรต่อ
โอ้ยกูโซยก่อนไง
โซยก่อนเหรอวะ
ข้าวกับข้าวอยู่ไหนแยกกับข้าวโอ้ยอ๋อ
ฮึบ ฮึบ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 
ขึ้นดูดิดูดิดูดิ
ดู
นี่ไง
มันจะลงมาไหมทุกคนรอมันลงมาแล้วทุกคน
นี่ไง ได้กับข้าวอีกแล้ว
เฮ้ยนี่มันมีบล็อกใหม่ไว้ทุกคนบล็อกใหม่บล็อก Warden
ได้กับข้าวอีกแล้ว
บล็อก Warden ทำอะไรได้นะทุกคน
เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย ไอ
เรียบร้อย เจอ Warden Man Motherfucker ดิ
เอ้าแล้วมันไปเกิดไหนเนี่ย
Warden Man Motherfucker ทุกคน
เอ้ยแต่โอ้ยทุกคนจะดูดิทะเลเวอร์ชันนี้แม่งสวยสดงดงามว่ะไอ้เหี้ย
สวยสดงดงาม
มีอะไรนะเขาเรียกน้ำอุ่นกับน้ำเย็นหรือน้ำเค็มกับน้ำจืด
โอ้โหอะไรของมันวะ
มันเป็นของที่เราต้องสู้กัน
ของที่เราต้องคู่กันวัด
เหมือนลูกโป่งกับ
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
กระบองเพชร
Recovery Compass โอ้โหของไหม้เต็มเลยวะทุกคน
เออนั่นแหละเออไปหาของต่อไอ้เหี้ย
โอ้โห ดูดิ อันนี้คืออะไรวะ
หมู่บ้านนี้มัน เฮ้ย
เฮ้ย คืออะไรวะ
อ๋อไอ้เหี้ย achievement ไอ้ตกใจหมดเลยไอ้สัตว์เอ้ย
Ghost เย็น
เสีย achievement แม่งใหม่ตืดตืดแม่มึง
เอ็กโค อุ้ย น่ากลัว
เสียงห่าอย่างวะ
น่ากลัวอะไรมันไปไหนแล้ววะน่ะ
เสียงเหมือนควายออกลูกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้บเฮ้บ ควายออกลูกไอ้เหี้ย
เฮ้ยแหลกว่ะ โอ้ย
เฮ้ยควายออกลูกควายออกลูก
โอ้ยแหลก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 
แหลกมันแหลกอะไรเข้ามาเหมือนผมจะดูแล้วผมจะขัดขวางมันไว้ทุกคน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียงเหมือนลูกวัวควายร้องเลยไอ้เหี้ย
ผมจะไม่ให้มันเอาอาหารไว้ทุกคน
เกินไปหรือเปล่าวะแหลกแหลกว่ะทำไมมันแหลกมันแหลกเพราะอะไรวะ
เดี๋ยวมันจะเอาอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะแก ชึบนี่ทุกคน
อะไรวะควายร้องเกิดลูกเนี่ย
เฮ้บ
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยกูไม่ใช่ละไอ้เชี่ยกูไม่ใช่แล้ว
<laughs>
เฮ้ยไม่ตาย
ไม่ตาย
เออ กูตาย
ไม่ตายอย่างนั้นหรอไม่ตายอย่างนั้นหรอ
เฮ้ย อะไรอ่ะ ผีเหรอ
I am a P Warden
อะไรเนี่ย
I am a P Warden ทุกคน I am a P Warden เฮ้ย
อ้าวแล้วมันทำไม นี่ไง
ปับ อุ้ย
เหี้ยอะไร เนี่ย
Warden Warden มา Warden มา วอลกากูวลลูกากีปอกปอกปอก
มืดมันมืดมันมืดมนมันมืดมน
ปอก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 มันบอกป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 ุ๊บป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 ุ๊บนี่ไงเจอ Warden กู30ตัวไงเฮ้ย
นี่ลงน้ำกูคน
เชิบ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 โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่
โหโหดมากโหดมาก Warden
อย่าไม่แดกกูหรอกไอ้ห่า
ไม่ได้แดกกูหรอกข้างหลังมึงเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันโจมตีระยะไกลได้
ข้างหลังมึงเต็มแล้ว โอ้โห
ไอ้เหี้ยเกินไปไหมเวอร์ชันใหม่นี้น่ากลัวเกินอะไรเนี่ย
โคตรหนอน หนอนจริงหนอนจริง
อะไรกันครับเนี่ย
เพิ่บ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 
เอ้ยเฮ้ย
โห God of the Warden โอ้ผมอยากรู้ว่า Warden จะเกิดตรงไหนวะทุกคนเดี๋ยวผมลองไปหา
เฮ้ย
Warden นี้ทุกคนมันจะเกิดตรงไหนวะ เฮ้ย Warden ต้องอยู่ในถ้ำไว้ทุกคน
อะไรเหรอตาย
อยู่ในถ้ำ Warden อยู่ในถ้ำผมจะเอามันไว้ในถ้ำแล้วกันนะทุกคน
เหี้ย เหี้ยแม่งเต็มเลยหมี
เดี๋ยวนะออกขอถ้ำแบบที่มันแบบสว่างสว่างกว่านี้ได้ไหม
ไอ้ห มีเขาทำมันจะตามมาไหมวะไอ้เหี้ยไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับไอ้ตัวพวกนี้เลยเวอร์ชันใหม่อย่างเงี้ย
เออใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย
TPSA
โอ้
SP ปรับ
เอ้ย
โว้ย
โอ้ย
นี่ไง
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยมืดมืดปืดไอ้เหี้ยไม่เห็นเลย
นี่ไง เนี่ยทุกคนนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยกูไปทางไหนเนี่ย
ชึบชึบโอ้โหเฮ้ยเป็นแสงงี้เลยเหรอทุกคนเท่ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นทางไม่เห็นทาง
อุ้ยเฟี้ยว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 
เฮ้ยจะตายนะจะตกตายเนี่ย
เฟี้ยวจังวะเฟี้ยวจังวะ โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะ
มันคืออะไรอ่ะ อ๋อถ้ามันได้ยินเสียงใครมันก็ใจนี่ไว้ทุกิคน
ไม่เห็นเลยเอ้ยมืดเก นมันมืด
เดี๋ยวนะผมคิดแล้วออกแล้วเดี๋ยวนะ
เอา เอาตายเพราะอะไรอ่ะ
ผมจะลองเอาเสก
โอ้ยเกิดมาก็ตายโอ้ยหนีไปก็ตายอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ขึ้นมาไว้ทุกคน เสกขึ้นมาแล้วก็ เปลี่ยนให้มันเป็นบล็อกนั้นให้หมดไว้ทุกคนขอดูดิมันจะเป็นยังไงวะ น่าจะสวยน่าดูนะทุกคน
อะไรกันครับเนี่ย
ทำคำสั่งยังไงวะ fill เหรอ
หายสักทีวังวน
fill
วังวนนั้นเรียกตัวอะไรวะไม่รู้อ่ะ
มันคือบล็อกอะไรวะ chunk score sensor อะไรวะ
ไทเดนเหรอไม่ใช่ไทเดนเขาเรียกอะไรนะ
fill
เรียกว่าเรียกว่าเรียกว่า
chunk อะไรวะ chunk score center อะไรเนี่ย
เรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะช่างแม่งไอ้ที่เกินไป
โห เขียนไงวะเนี่ยสกังไซกังอะไรเนี่ยโหนี่ทุกคนนี่
เฮ้ยหายไปหมดแล้ววะ เออดีแล้วดีแล้วไอ้เหี้ยแหลกโอ้ยแหลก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 
ฮึบ นี่ยัน มาถึงตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น
วันนี้ไม่ผิดธรรมชาติจัด
โหผิดธรรมชาติจัดๆฮึบ
ทึบทึบทึบ
ปึ๊บ เดี๋ยวนะมันทำยังไงวะทุกคน
ทึบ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 
อ๋อนี่ไงนี่ไง แล้วก็
โอ้โอ้ท้องฟ้าสวยจังเลยท้องฟ้าสวยจังเลย
<laughs> ท้องฟ้าสวยจังเลย
ถ้าไอ้ฟิล์มเนี่ยมาเล่นด้วยก็คงจะดีสิโอ้ยเดี๋ยวนี้มันไปไหนไม่รู้
-2 3 5 70เป็นทริปเฟนคราฟทุกคนผมบอกว่ามันมาทริปเฟนคราฟยังไม่กลับผมบอกว่าผมมาทริปเฟนคราฟยังไม่ได้กลับไว้ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ระเบิดกู กูว่ากูตาย กูตาย
นี่ทุกคนปับ
เอ้ย
นี่ไง แล้วเจอกูแบ
กูตายว่ะ
บ
นึกไอ้เหี้ยเหลือครึ่งหัวใจ
ว่องไวการใกล้ไง เจอกูว่องไวการใกล้ไงวิโรจน์ก้าวไกลไง
เหลือครึ่งหัวใจอย่าตายอย่าตาย
เจอกูวิโรจน์ก้าวไกลไงทุกคนประเด็นอะ
เออโอ้ตายฮะตายแน่
โห โคตรสุดอะ นะโคตรสุดอะสุดจริงอันนี้คือสุดจริงเลย เฮ้บ
อะไร
นี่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 
วะ โอ้ยแหลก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 
เฮ้บ โอ้โห
นี่ไงตีเลยกระต่ายโดนไม้ทุบ
แหลกจริง ทับ TP SAP ปั๊บ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเชี่ยแหลกว่าแล้วทำไมกูแหลก
โคตรสวย โคตรสวย เอาจริงว่าโคตรสวยอ่ะนี่ทุกคนแล้วก็
โอ้ยเอ้ยแต่สวยแต่สวยอุ้ยอุ้ยแหลกแต่สวย
สวยสวยจริงสวยจริง Warden เจอ Warden กูไงโอ้โหคิดทุกคน
โอ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วหนีหนีไง
โอปับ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 โอปาปีโมยันโยโอปาปีโมยันโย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 โอ้โห
หนีไง หนีไง โอ้ยเชี่ยแหลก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 
ผมว่าจะไปตรงอื่นว่ะตรงอื่นตรงอื่นตรงอื่นตรงนี้มันแหลกเกินทุกคนแหลกเวอร์ เดี๋ยวนะ ทับคิวเหมือนกันทับคิว
เนี่ย ย่อง
ทับคิว
ย่อง
โกคิมคุงนี่ไง
เฮ้ย
นี่ทุกคนนี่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  เปลี่ยนพิกัดดีกว่าแล้วก็
โอ้ยแล้วหนีเป็นตั้งไหนดีเนี่ย
<laughs> เอาเป็น
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เชิบแล้วก็ -57 105 327
เฮ้ยไข่ตัวอะไรวะ ไหนลองดิ จึ๊บ ตัวอะไรวะ
แล้วก็ตรงนี้เป็น105 ทุกคน
ตัวอะไรวะฟ้าโอ้ยมืดอีกแล้วโอ้ย
105 ชึบ นี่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 
ซอมบี้โอ้
อียอเฮ
โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกเอา
อียอเฮ ซอมเบซอมเบ
โอ้ยมืดมืดมืด
นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่
มาไม่ได้แล้วกูย่องไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เย็ดเป็นไง โคตรเท่
เฮ้ยกูย่องนะเว้ย
เย็ดโคตรเท่อะ ฟึบผมจะหลอนให้มันทำให้มันหลอนไว้ทุกคนปับ ฮึบ ฮึบ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ฮึบ ปับ นี่ไง มันเจอ Warden นี่ไง
มันได้แดกกูไง
โหดูหัวใจมันดิ
ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก
หัวใจมันแบบปับปับปับปุบปับ โอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวจริงอันนี้คือเฟี้ยวจริง
มาดิ ได้หมดอะตัวอะไรเนี่ย
มังกรน้อยมังกรน้อยมังกรน้อยปับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวเฮียอะไรน่ะ
<laughs> เอา
โอ้
โอ้ที่ผายเลย
เฮ้
นี่ทุกคนไม่โคตรโคตรโหดอ่ะ
เฮ้ย
ชอบมากเลยว่ะบล็อกเนี้ย มันคือบล็อกเซนเซอร์อ่ะ
เฮ้ยหนีเฮ้ยทำไมมันมาจากนี้ได้
โอ้โหนี่ไงเป็นไง ปึ๊บ
มืดมืดไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โห โอเคไว้ทุกคนเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาต
อึ๊บ ไม่ตาย อื้อหือ
ลาไปก่อนเลยกันทุกคนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็
โอ้ ยโอ ้ยโอ้ยโอ้ยั
bye bye นะคร บโอ้โหดิเราฆ่า Warden ไหมทุกคนมันจะเป็นยังไงวะ ผมไม่เคยฆ่า Warden ได้เลยวะทุกคน
โอ้ย
3 4ปึ๊บปึ๊บ
ที่มึงขนลุก
ปึ๊บอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงวะทุกคนเดี๋ยวนะ
ฮึบ นี่ไง
เอ๊บ
นี่ไง
เอ๊บแล้วก็
กูหลับ
เชฟแล้วก็
กูหลับไงเออ
เอ๊บ หลับอะไรนะ
ไม่ต้องเจอ
เฮีย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนเช้าเลย
bye bye
เออ
bye bye โคเอา
ไงไม่ตอนกลางคืนแล้วสว่างไม่มืดมนแล้วไง
bye bye คอเลคิง
ว่าจะแหลกว่ะ
นี่ทุกคนมาลองสู้กับ Warden อุ้ยมืดมืดมากมืดมาก อุ้ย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 
โอ๊ย
โหดโหดจังโหดจังโหดจัง
ปบปดิปดิตัวอะไรแดดบอเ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 อ
โหดจังเล่า โหดจังเล่าโหดจังเล่า มา
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขา
มา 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 โหดมาก โอเคทุกคน bye bye ว่ะโอ้โหไม่โหดเกิน
You think I'm such a happy person? No, you are wrong by saying my laughter is louder than you. Shut your freaking mouth.